สวัสดีค่ะทุกคนเรามาพบกับวิดีโอรีวิว Top 5 สำหรับน้ำหอมที่แนวแบบ fruity แล้วก็ floral เบาๆ ให้อะไรที่บางเบาสำหรับซัมเมอร์ในช่วงนี้นะคะ คัดมาแบบ 5 ตัวจริงๆ คือปกตินะโบแบบชอบมากกว่านี้ แต่ว่าเราแบบคัดมาเอาแบบเน้นๆเลยนะคะ แบบเน้นๆว่าฉีดแล้วให้ความสดใสสดชื่น ดู younger นะคะ ดูไม่เป็นแบบผู้ใหญ่อะไรมากมายนะคะ แล้ววันนี้ก็อากาศแบบเป็นใจมากๆ คืออากาศดีมาก มีด่งมีแดด แล้วก็รู้สึกแบบสดชื่น happy นะ ทั้ง 5 ตัวนี้นะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยที่ อาจจะเป็นแบบ high-end นิดนึงนะคะ คือโบไม่ได้ติดนะว่าเวลาที่แบบซื้อน้ำหอมจะอะไร แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะ คืออาจจะเอาไปเป็น guideline ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเก็บตังค์ไปซื้อได้นะ ขอเริ่มจากกลิ่นที่แบบบางเบาที่สุดเลยแล้วกันนะคะ นั่นก็คือตัวนี้บางเบาสุดๆเลยนะคะ ของ Dolce Gabbana ค่ะ L'Imperatrice นะคะเบอร์ 3 เป็นน้ำหอมที่เรารู้สึกให้ความเบอร์รี่ คือแบบแบล็คเบอร์รี่มาเลยนะคะ มีความ fruity บางเบา คือบางเบาจริงๆนะ อาจจะไม่ได้ติดทนนานขนาดทั้งวัน คืออาจจะต้องฉีด 2 รอบนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปแบบใส่ในขวดเล็กๆได้นะคะ หน้าตาของเขาคือ แบบนี้นะคะ มีเบอร์ 3 ด้วยนะคะ เบอร์ 3 fruity ชัดเจนมาก คือไม่ไปเชิง floral คือมาแบบ fruity ชัดๆเลยนะคะ เราชอบตรงที่เขาไม่ให้ความเอะอะอะไร เหมือนกับฉีดมาเหมือนไม่ค่อยได้ฉีด <laughs> แต่ให้ความหอมมาให้ความอร่อย ให้ความแบบ สดชื่นนะคะ และตัวที่ 2 คือตัวนี้ค่ะของ Chanel Chance สีชมพูนะคะ เป็น Chanel Chance ที่ตัวเดียวที่โบมีในตอนนี้นะคะ เมื่อก่อนโบจะมีแบบ Chanel Chance ของ Original ในตอนนั้นคือเราไม่ได้ชอบ เราก็เลยขายต่อนะคะ ส่งต่อไป แต่ว่าตอนนี้เราชอบตัวนี้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้บ่อยที่สุด ตัวนี้เนี่ยจะให้อารมณ์แบบมีความ หวานขึ้นมาอีกนิดหน่อย แต่ว่าเรายังรู้สึกว่ามีความ fruity มากกว่า floral นะคะ อาจจะแบบว่าคล้ายๆกัน แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะให้ความ floral มากมากขนาดนั้น คือในวันที่แบบสบายๆสดใส ก็ฉีดตัวนี้ได้นะคะ ฟองนะคะ ไม่ใช่ perfume ติ Eau de Parfum นะคะ Parfum ก็ใช้ได้แบบ ทนนานกว่าตัว Toilette นิดหน่อยนะคะ คือเขามีแบบ Toilette แล้วก็จะมี Parfum ด้วยนะคะ ตัวที่ 3 นะคะ ไปกันแบบเร็วๆ ไม่ได้พูดอะไรมากมายเลยนะคะ แล้วก็โน้ตแต่ละตัวนะโบก็จะทิ้งไว้ข้างล่างนะคะ ให้ได้อ่านกัน เอาจริงๆโบเป็นคนที่ไม่ค่อยได้จำโน้ตเท่าไหร่ แต่เราจะจำได้ว่าเราฉีดไปแล้วเรารู้สึกอะไรยังไงนะคะ คือมันเป็นสิ่งที่แบบว่า สำหรับโบนะ เป็นคนที่จำโน้ตของ น้ำหอมเนี่ยยากมาก <laughs> ไม่รู้ทำไมคือพยายามจำแล้วแต่ก็แบบบางทีจำไม่ได้นะคะ แต่ยังไงก็จะขึ้นข้อมูลให้ทุกคนนะคะ รวมทั้งราคาด้วยนะคะ ขวดที่ 3 ตัวนี้จะเป็นของ Prada นะคะPrada La Femme นะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูก็จะเป็นทะเลนะคะ เป็นทะเลที่ โบรู้สึกว่าก็ให้ความติดทน คือในบรรดาน้ำหอมนะ ตัวนี้ติดทนที่สุดนะคะ ถึงจะเป็นทะเลก็ตามนะ แล้วเวลาที่โบชอบฉีดมากที่สุดก็คือเวลาฉีดไปทำงานนะคะ ให้ความแบบ friendly มาก แล้วก็ ให้ความแบบเป็นทางการมากกว่าตัวแบบ4ตัวที่เหลือนะคะ ตัวนี้คือเรายอมรับจริงๆว่า เราชอบมากอะ่ะ ใกล้จะหมดแล้วเลยอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ขวดนี้ก็ประมาณ 35 มิลลิลิตรนะ แล้วก็เป็นขวดที่เรารู้สึกมีความเป็น feminine เป็นผู้หญิง คือ ถ้าเป็น พาฟองนะคะ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะ คือเรารู้สึกว่าให้ความแบบ เราถือกระเป๋าปาด้าละแบบเราถือกระเป๋าปาด้าเลยอะ่ะโบก็จะมีกระเป๋าปาด้าด้วยใบหนึ่งนะคะ ที่แบบคล้ายๆอย่างเงี้ยเขาจะมีความแบบหนังอะ่ะ ลงทุนมากกับ packaging แล้วเราให้ความหรูหรามากกับ packaging นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เพื่อนๆลองไปดมดูว่าบางคนนะอาจจะชอบของพาฟองมากกว่า จะบอกว่าติดทนนานพอๆกันเลยนะคะ2ตัวนี้นะจ๊ะฉีดไปทำงานก็ได้ ไม่รบกวนเพื่อนๆเพื่อนที่ทำงาน แล้วก็ให้ความเป็นแบบผู้หญิงแบบ 20 up ขึ้นไปนะคะ ขวดที่ 4 ตัวนี้จะเป็นของ Giorgio Armani C นะคะ ขวดสีแดง เป็นขวดที่หลายๆคนก็พูดถึงนะคะ เพราะว่า คือ เป็นขวดที่เป็นแบบ best seller อะ best seller ของเขาเลยนะคะ ให้ความ floral แล้วก็มีความหวานแต่ไม่หวานเลี่ยน คือหวานพอดีพอดี เรารู้สึกว่าเขามีความพอดี แอบเซ็กซี่ แอบซุกซนเล็กๆนะคะ ตัวนี้เราคิดว่า เพิ่มความเซ็กซี่ให้กับแบบสาววัยรุ่นได้นะ แล้วก็แบบ 18 ขึ้นไปโอเคนะคะ ฉีดกลิ่นแบบนี้นะคะ วัยทำงานก็ฉีดได้ ไปทำงานก็ฉีดได้นะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงว่าทำงานที่ไหน <laughs> เพราะว่ามีความซุกซนนิดหน่อยนะคะ มีความเซ็กซี่นะ ขวดนี้โบ ซื้อมาขนาด 50 มิลลิลิตรนะคะ คือได้มาเป็นของขวัญนะคะ ก็เลยแบบขอขวดใหญ่นิดนึงนะ จะได้ใช้ได้นานๆ ก็ฉีดบ่อยเหมือนกันค่ะ ฉีดแล้วรู้สึกว่ามีความติดทนพอสมควรนะคะ ติดทนอันดับ 2 รอจากปราด้าตัวเมื่อกี้เลยนะคะ ต้องยกให้ตัวนี้นะ ถ้าอยากเพิ่มความหอมและติดทนนานมากขึ้นกว่านี้ต้องใช้แบบคู่กับโลชั่นของเขานะ โบแนะนำเลย เมื่อก่อนเนี่ยโบไม่เคยเชื่อ แต่พอหลังจากที่โบแบบใช้น้ำหอมแล้วก็โลชั่นทาผิวกลิ่นเดียวกัน แล้วโบก็พบว่า ทำให้น้ำหอมของเราติดทนนานมากขึ้น เพราะว่าโลชั่นอะเขาซึมเข้าไปที่ผิวของเราเลยอะแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โห ทำไมเราเพิ่งรู้วะ คือน่าจะรู้แล้วต้องนานแล้วไหม แต่ว่าถ้าจะให้ซื้อหลาย ๆ กลิ่นตามน้ำหอมที่เรามีมันก็แบบเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่า พวกโลชั่นน่ะก็ใช่ว่าจะถูกนะทุกคน คือเขาก็มีราคาของเขาเหมือนกันแหละ เราก็แบบจะต้องเลือกซื้อว่าอาจจะซื้อของยี่ห้อนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายนะคะ กลิ่นนี้คือเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดซึ่งได้มาจาก คุณพี่สุดที่รักของโบนะคะ ที่เยอรมันนี่แหละ พี่เขาให้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ นั่นก็คือ Dolce Gabbana Garden นะคะ สีหวานมากเลยไหม ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่แบบชมพูม่วงๆนะวันนี้ คือเข้ากับชุดเลยไงแบบ วันนี้ก็ใส่สายเดี่ยวสีชมพูนะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่โบแบบ ตอนแรกอะไม่คิดว่าจะชอบ ไม่คิดเลยแหละ เพราะว่าโบคิดว่าทำไมมันดูแบบว่าหนักไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองฉีดนิดนึง มีความหวาน ตอนแรกๆคือแบบ step แรกคือฉีดแล้วมาแบบรู้สึกแบบ หวานมากนะคะ แต่พอ เขาแบบ oxidize กับผิวเราเรียบร้อยแล้วพูดเหมือนรองพื้นเลย เขาเรียกว่า dry down นะคะ พูดผิดต้องบอกว่า dry down กับผิวของเราแล้วนะคะ ซึมซาบเข้าไปแล้วรู้สึกว่า เป็นความหวานที่ดูเบาบางลง ตอนแรกแบบเปิดมารู้สึกโอ้โห หวานตึ้งมาเลยตึ้ง นะ แต่พอแบบหลังๆไป 5 นาที 5 นาที 10 นาทีผ่านไปนะคะ รู้สึกเลยอ๋อ มีความหวานน้อยลงแล้ว แล้วก็มีความสดชื่นขึ้นมานะคะ ท้ายๆเราจะรู้สึกว่าแบบ เป็นกลิ่นที่แบบสดชื่นแล้วติดผิวประมาณนึงเลยนะคะ เอาเป็นว่าติดผิว อันดับ 3 ของ list วันนี้นะคะ คือตัวนี้นะ ชอบ packaging ความหวานของเขามากอะทุกคนดูแบบ มีดอกมงดอกไม้อะน่ารักมากนะคะ คือกิมมิคของเขาอะสวยอะเราชอบขวดมาก แล้วเพื่อนๆนะคะ มีกลิ่นไหนที่แบบบางเบา รู้สึกว่าฉีดในหน้าร้อนเนี้ยให้ความแบบสดชื่น แล้วก็ fresh up ตัวเอง fruity นะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกโบได้ข้างล่างนะคะ แล้วก็หวังว่า 5 ตัวนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ในการตัดสินใจซื้อวิธีการเลือกน้ำหอมนะ โบเคยพูดไปแล้วคือหลายๆวิดีโอน้ำหอมนะคะ ว่าต้องฉีดนะ ฉีดผิวแล้วก็ไปลองดูสักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงนะคะ ก็ คือเขาจะ oxidize และ dry down ต่างๆกันนะคะ ไม่ใช่ว่าโบฉีดแล้วหอมทุกคนก็จะฉีดแล้วหอมเหมือนกันนะ คือเราต้องลองจริงๆกับผิวของตัวเองนะคะอ่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย